สวัสดีค่ะ ติ๊กพาทุกท่านมาชม ต้นมะพร้าวที่บ้านสวนโคกหนองนาค่ะ บ้านสวนโคกหนองนามีการปลูกพืชต่างๆนานา ที่นี่ก็มีการปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ มะพร้าวน้ำหอมที่นี่ก็ปลูกไว้บริเวณ บริเวณมุมบ้านตรงนี้เลยนะคะ บริเวณล้อมรอบ ในสวนของสระปลาวานะคะ เดี๋ยวติ๊กจะพาทุกท่านมาชมเลยนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสระสระปลาวาฬ แล้วก็บ้านนะคะ ก็จะอยู่ระแวกนี้ แล้วก็จะปลูกต้นมะพร้าว อันนี้เป็นต้นมะพร้าวที่ปลูกลง ฝั่งนี้ก็มีค่ะ อันนี้ก็เริ่มโตสูงขึ้นไปนู่นเลยนะคะ มาฝั่งนี้ค่ะ ลงฝั่งนี้ ที่บ้านสวนโคกหนองนาก็มีการปลูกเป็น ต้นมะพร้าว ลักษณะการปลูกก็จะปลูกไว้ ล้อมรอบสระปลาวาฬ ในสวนบริเวณมุมตรงนี้นะคะ การปลูกมะพร้าวเลือกที่จะปลูกใกล้สระน้ำ ในการเจริญเติบโตของเขาในช่วงฤดูฝนนี้ ก็เป็นไปได้ด้วยดีเลยนะคะ มะพร้าวที่นี่ก็จะปลูกเป็นมะพร้าวน้ำหอม ชนิดพันธุ์ต้นเตี้ยนะคะ เรามาเห็นถึงความ ชุ่มชื่น ของต้นมะพร้าวหลังจากบรรยากาศฝนตกเพิ่งหยุดนะคะ ที่บ้านสวนโคกหนองนานี้ ก็เป็นบรรยากาศที่ ชุ่มชื่นเลยนะคะ ต้นมะพร้าวก็มีการเจริญเติบโตที่ไว เขามีการแตกยอดออกมา อันนี้ยอดของเขา แต่แตกยอดใบออกมาเป็นอย่างดีเลยนะคะ